สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมานำเสนอเกี่ยวกับไฟลัม Mollusca ค่ะ ก็จะมีทั้งหมด สาม Class นะคะ เริ่มที่ Class แรกนะคะ คือ class Bivalvia ค่ะ Bivalvia นะคะ ลักษณะเด่นเนี่ยก็จะเป็นเอ่อลำตัวแบนข้าง เท้าเป็นรูปลิ่ม มีโพรง mantle กว้างนะคะ แล้วก็เหงือกเนี่ยจะเป็นแผ่นใหญ่ค่ะเอ่อแล้วก็ส่วนประกอบของคลาสนี้นะคะ ก็จะเริ่มจาก periostracum นะคะ ก็จะเป็นเอ่อบล็อกลวดลายของหอยนะคะ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็น hinge ค่ะ ก็จะเป็นบานพับยึดฝาบนฝาล่างค่ะ แล้วก็จะมี gill หรือว่าเหงือกนะคะหนึ่งคู่ค่ะ มีเท้าที่เป็นลิ่มใหญ่ ๆ ออกมานะคะ แล้วก็จะมีท่อน้ำเข้านะคะ หรือว่า inherent siphon นะคะ อยู่ทางด้านล่างค่ะ แต่แล้วก็จะเป็นท่อน้ำออกนะคะ หรือว่า exhalent siphon เนี่ยอยู่ทางด้านบนค่ะ แล้วก็จะมีเอ่อ mantle นะคะ เป็นติดอยู่กับเปลือกเลยนะคะ พอเอา mantle ออกเนี่ย ก็จะเป็นรอยของ mantle นะคะ รอยเนี้ยก็จะเรียกว่า parient line ค่ะ แล้วก็ก่อนที่เราจะเอ่อแกะออกมานะคะ พอค่อยๆ แกะออกมาแล้วเนี่ย ก็จะเห็นเป็นกล้ามเนื้อที่ยึดฝานะคะ ก็จะเรียกว่า adductor muscle ค่ะ แล้วก็คลาสนี้นะคะ จะกินอาหารแบบกรองโดยการกรองนะคะ มีระบบหมุนเวียนเลือดแบบปิดค่ะ แล้วก็มีการสืบพันธุ์แบบปฏิสนธินอกตัวค่ะ ค่ะ ต่อมาเป็นคลาสที่ สอง นะคะ ก็คือ class Cephalopoda นะคะ ตัวอย่างที่นำมาก็คือหมึกกล้วยนะคะ อยู่ในกลุ่มที่ไม่มีเปลือกค่ะ จุดเด่นของคลาสนี้ก็คือระบบประสาทเจริญดีมากค่ะ ก็ส่วนประกอบก็จะมี pen นะคะ ที่เป็นโครงร่างภายในค่ะ อยู่กลางหลัง พอดึงออกมาเนี่ยก็จะเป็นเหมือนแบบแผ่นใสๆยาวๆนะคะ แล้วก็จะมี gill ที่เป็นเหงือกนะคะ แล้วก็จะมีหนวดสั้นกับหนวดยาวค่ะ ถ้าเป็นหนวดสั้นเนี่ยจะเรียกว่า arm ค่ะ มี สี่ คู่ แปด เส้น ส่วนหนวดยาวนะคะ จะเรียกว่า tentacle ค่ะ มี หนึ่ง คู่ สอง เส้นค่ะ แล้วก็สำหรับ mantle ของคลาสนี้นะคะ จะมีความหนามากค่ะ แล้วก็มีเซลล์เม็ดสีกระจายอยู่มากที่ชั้น epidermis ค่ะ แล้วก็คลาสนี้นะคะจะมีฟินนะคะที่ช่วยในการว่ายน้ำของหมึกนะคะ แล้วก็มีไซฟอนที่เป็นท่อน้ำนะคะ แล้วก็เอ่อตรงบริเวณเอ่อท่อน้ำกับหัวนะคะ ก็จะมีกล้ามเนื้อที่ยึดไว้นะคะ จะเรียกว่า siphon retractor muscle นะคะ เป็นกล้ามเนื้อยึดท่อน้ำกับหัวที่ mantle ไม่ให้เอ่อบริเวณส่วนหัวเนี่ยล่องลอยนะคะ แล้วก็เอ่อเพศเมียนะคะ พอผ่าไปแล้วเนี่ย ก็จะรู้เลยรู้เลยว่าเป็นเพศเมีย เพราะว่าจะมี cnida mantle gland นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นเพศผู้เนี่ยผ่าไปแล้วก็จะเจอเป็น ink sac ค่ะ ค่ะ Class สุดท้ายนะคะก็คือ class Gastropoda ค่ะ ก็จุดเด่นของ Class นี้นะคะก็คือจะมีฝาเดียวเท้าเป็นแผ่นแบนแล้วก็หัวกับเท้าเนี่ยจะติดกันค่ะ บริเวณเปลือกนะคะจะเรียกว่า protocoel ค่ะ ส่วนปลายสุดของเปลือกที่โตเต็มที่นะคะ จะเรียกว่า apex นะคะ แล้วก็เปลือกที่สร้างขึ้นเพิ่มขึ้นมาที่เป็นวงซ้อนกันเนี่ยก็จะเรียกว่า whorl นะคะ แล้วก็จะมีการบิดของก้อนอวัยวะภายในเนี่ยจะมี สอง แบบค่ะ คือแบบอสมมาตรกับสมมาตรนะคะ อสมมาตรเนี่ยจะเป็นการบิดแบบเอ่อเป็นเลข แปด ค่ะ ก็อย่างเช่นทากทั่วไปนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นสมมาตรเนี่ยก็คือจะบิดแล้วบิดกลับคืนได้ ก็อย่างเช่นทากทะเลค่ะ สำหรับ Class นี้นะคะก็จะมีโพรง mantle และเหงือกนะคะ บิดมาอยู่ข้างหน้าใกล้กับหัวและเท้าค่ะ ข้อดีของการบิดมาอยู่ข้างหน้าเนี่ยก็คือจะทำให้แลกเปลี่ยนแก๊สเนี่ยสะดวกแล้วก็ง่ายขึ้น แล้วก็ทำให้น้ำเนี่ยเข้าโพรง mantle ง่ายขึ้น เวลาเคลื่อนที่ไปข้างหน้าก็จะเคลื่อนที่ได้คล่องตัวมากขึ้นค่ะ แต่ว่าข้อเสียเนี่ยก็คือกากอาหารแล้วก็พวกของเสียเนี่ยก็จะตกมาอยู่บริเวณหัวเหมือนกันค่ะ แล้วก็ Class นี้นะคะสืบพันธุ์แบบข้ามตัวค่ะ มีอวัยวะสร้างเซลล์สืบพันธุ์เนี่ยอยู่ทางด้านหลังก็คือ ovotestis ค่ะ